พุธกลางคืนในเรื่องงานนะฮะได้พระเสาร์แปลว่าความทุกข์ความเครียดความกังวลมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดความไม่พึงพอใจนะครับอาจจะมีอุปสรรคแล้วก็ขัดแย้งกับคนใกล้ตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นฮะคนวันพุธกลางคืนจะต้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ดวงรายสัปดาห์นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาวิเคราะห์ดวงทุกด้านนะครับการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภครับรวมถึงครับช่วงท้ายคลิปครับก็จะมีเลขเด็ดเฉพาะดวงด้วยนะครับดวงของใครที่ มีโอกาสที่จะมีโชคนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับเป็นดวงวันเกิดรายสัปดาห์นะครับใครเกิดวันอะไรฮะคอมเมนต์บอกอาจารย์โจด้วยนะครับยังไงฝากช่องทางนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe นะฮะทางช่อง YouTube นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะฮะช่วงนี้คนดูน้อยมากครับต้องขอความเมตตากรุณาด้วยนะฮะแล้วก็ผ่านทางอีกช่องทางหนึ่งครับก็คือทาง Facebook อาจารย์โจดูแล้วใช่เลยนะครับก็เข้าไปติดตามด้วยนะฮะแล้วก็เปิดเพจใหม่แล้วนะครับตอนนี้ฮะอาจารย์โจเนี่ยมี2เพจนะฮะคืออาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยกับอีกหนึ่งเพจครับอีกหนึ่งเพจชื่อว่าอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยนะครับไม่มีคำว่าไลฟ์โค้ชนะครับก็เข้าไปติดตามทั้ง2เพจได้นะครับเอาละฮะคนแต่ละวันจะเป็นยังไงนั้นนะฮะพยากรณ์กันตั้งแต่วันที่16เดือนตุลาคมนี้นะครับจนถึงวันที่31นะฮะไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับไปกันเลยครับเอาละฮะเริ่มกันเลยนะครับ16ตุลาคมจนถึงวันที่31ตุลาคมนี้นะครับคนวันอาทิตย์ครับเรื่องงานครับประสบผลในความสำเร็จดีครับงานไม่ได้แบบหวือหวาก้าวกระโดดนะครับแต่มันไปของมันเรื่อยๆเรียงๆถ้าท่านมีลูกค้าที่กำลังจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมันก็จะดีตามนะครับอันนี้คือคนที่ทำธุรกิจทำกิจการการค้าการขายครับถือว่าไปได้สวยเลยนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทำงานตรงนี้ก็จะประสบผลแห่งความสำเร็จดีนะครับงานประจำก็ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่ใบนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าการเงินของคนวันอาทิตย์จะมีอุปสรรคจะมีปัญหาติดติดขัดขัดนะครับรายรับรายจ่ายไม่ค่อยดีครับเรื่องของความรักกันท่านผู้ชมมีการพูดคุยเกิดขึ้นนะฮะคนโสดก็จะมีคนติดต่อเข้ามานะครับผ่านแอปออนไลน์นะ Tinder แอปหาคู่เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสเลยนะคนโสดนะฮะอาจจะเจอทาง Facebook ทางช่องทางแชทอะไรกันแล้วแต่นะครับคุยกันดี happy ดีมีความสุขครับส่วนคนมีคู่ก็จะคุยกันมากขึ้นเจรจากันมากขึ้นครับงานเงินความรักไปแล้วนะฮะสุขภาพครับไม่ค่อยดีครับสุขภาพต้องระมัดระวังนิดนึงครับเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายกระดูกกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ก็เป็นห่วงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะโดยรวมแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายนะฮะไปดูว่าเลขเสริมดวงกับการทำบุญเสริมดวงเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับได้คำว่าวาสนานะฮะวาสนามันแปลว่าไงแปลว่างานดีงานเด่นสิ่งที่คิดจะเกิดความสุขความสมหวังนะครับในช่วงนี้เนี่ยก่อนที่จะ ถึงวันที่ 16 เนี่ยคนวันจันทร์อาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่ามีอุปสรรคนะครับแต่ว่าอุปสรรคก็มีเอาไว้แก้ไขมีเอาไว้ต่อสู้ซึ่งจังหวะของท่านกำลังจะดีแล้วนะครับสิ่งที่คิดที่หวังในเรื่องงานก็จะมีความสุขมีความ happy มากขึ้นนะครับอันนี้ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะกำลังไปได้สวยนะฮะเรื่องของการเงินนะการเงินก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีครับแล้วก็จะมีโอกาสคือไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์ด้วยนะครับนะได้บริจาคทรัพย์สิ่งของช่วยเหลือคนยากไร้นะฮะงานดีเงินก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะฮะต่อไปครับมาดูเรื่องความรักกันบ้างฮะนี่ความรักหวานชื่นดีครับนะคนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสได้คู่ที่มาช่วยเหลือเจือจุนอุปถัมภ์กันนะฮะส่วนคนมีคู่ก็จะดูแลเอาใจใส่กันดีและจะได้ของรางวัลนะได้สิ่งของจากคู่รักเราด้วยนะฮะคู่รักสายเปย์อุปถัมภ์นั่นเองนะฮะสุขภาพอันนี้ไม่ดีเลยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งคนวันจันทร์นะฮะสุขภาพต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะโดยรวมแล้วคนวันจันทร์ก็อยู่ในทิศทางที่ดีให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนั่นเองครับเอาละฮะมาถึงคนที่เกิดวันอังคารนะครับเรื่องงานยังไปได้สวยนะครับธุรกิจต่างๆก็ยังลงตัวอยู่อาจจะมีอุปสรรคและปัญหาได้นะครับอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็รวมถึงใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะฮะน้ำดื่มงานบริการต่างๆอันนี้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นคึกคักขึ้นมีความสุขขึ้นนะครับมีการพูดคุยกันแล้วนะฮะเรื่องการเงินถือว่าโดดเด่นครับเป็นวันที่เรื่องเงินดีมากนะครับวันอังคารนะฮะการเงินก็จะสมบูรณ์มีเงินเข้ามามีเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็ถ้าดูจากไพ่ตรงนี้เนี่ยการเงินหมายความว่าจะมีทรัพย์มีโชคมีโอกาสการเงินที่กำลังจะดีขึ้นนั่นเองครับเรื่องความรักเป็นยังไงคนโสดมีข่าวดีมีคนคุยนะครับพัฒนาถึงความรักที่จะเป็นแฟนกันไหมก็มีโอกาสนะครับส่วนคนมีคู่ก็ดูแลกันดีนะครับความรักว่าไม่น่ากังวลนะฮะเรื่องสุขภาพครับระวังเรื่องของความเครียดความกังวลนะครับระวังการดื่มนะฮะแต่ว่าไม่น่ากังวลอะไรนะครับก็เป็นปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆในเรื่องสุขภาพไม่ประมาทละกันนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารครับต่อไปนะครับเป็นวันพุธนะครับซึ่งเราจะขอคุยในเรื่องของคนที่เกิดวันพุธกลางวันก่อนนะครับงานดีมีการเดินทางมีการขยับขยายงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางยวดยานพาหนะขายรถรถหรูรถตลาดนะครับรถญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยรถมือสองก็ดีนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะรถการซ่อมแซมดีมากและเป็นดวงที่มีโอกาสเดินทางนะครับคุณอาจจะได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ให้ไปดูงานตรงนั้นตรงนี้ก็ถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับใครที่ไม่อยากเดินทางอาจจะต้องแบบมีความสุขไปกับมันนะเพราะคุณอาจจะโดนเขาเรียกว่าคำสั่งนะฮะอ่ะก็ถือว่าไม่น่ากังวลนะฮะ แต่เรื่องการเงินนี่สิระวังมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายนะวะฮะแล้วก็ระวังเรื่องของการเสียทรัพย์นะฮะเสียทรัพย์ในที่นี้อาจจะหมายถึงซื้อรถใหม่อันนี้ซื้อแล้วดี นะครับแต่ว่าบางท่านก็อาจจะเสียเงินที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะเช่นซ่อมรถนะฮะจ่ายนั่นนู่นนี่แบบไม่ทันคาดคิดนะครับแล้วก็ต้องซื้อประกันนะครับแล้วก็การเงินของท่านเนี่ยต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะครับพุธกลางวันก็ต้องระวังนะเป็นดวงที่มีโอกาสซื้อทั้งบ้านและรถด้วยนะฮะสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะฮะวันพุธกลางวันนะครับก็มีข่าวดีความรักก็หวานชื่นคนโสดจะได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันนะครับคนมีคู่ก็จะได้สร้างครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานนะครับก็อยู่กันแบบสมบูรณ์ขึ้นสุขภาพไม่ค่อยดีครับระมัดระวังความเครียดโรคประจำตัวไมเกณฑ์ทั้งหลายนะครับพุธกลางวันก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนในเรื่องงานนะฮะได้พระเสาร์แปลว่าความทุกข์ความเครียดความกังวลมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดความไม่พึงพอใจนะครับอาจจะมีอุปสรรคแล้วก็ขัดแย้งกับคนใกล้ตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นฮะคนวันพุธกลางคืนจะต้องรัดกุมรอบคอบนะครับมีโอกาสที่จะถูกโกงถูกหลอกนะครับงานของท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดใจเหนื่อยใจนะครับแต่ถามว่าผ่านไม่ได้ไม่ผ่านได้อยู่แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนวันพุธกลางคืนเรื่องการเงินก็รายจ่ายเยอะนะฮะก็อาจจะต้องใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวกับบุตรหลานนะครับซื้อแท็บลงแท็บเล็ตซื้ออุปกรณ์การเรียนนะฮะคนวันพุธกลางคืนก็อาจจะต้องจ่ายเรื่องพวกนี้ครับส่วนเรื่องของความรักเนี่ยหวานชื่นโรแมนติกดูแลรักใคร่กันดีนะครับคนโสดก็ดีคนมีคู่ก็ดีความรักอยู่ในทิศทางที่ลงตัวมากๆครับเรื่องของสุขภาพไม่น่ากังวลอะไรแข็งแรงดีใครที่เป็นไข้ไม่สบายเจ็บป่วยป่วยไข้ก็จะ หายวันหายคืนนะครับคนวันพุธกลางคืนก็เป็นห่วงในเรื่องของการงานนะครับอาจจะเกิดความเครียดความวิตกกังวลยังไงก็ดูแลนะครับแล้วก็วางแผนให้ดีอย่าใจร้อนนะฮะคนวันพุธกลางคืนต้องระมัดระวังครับมาถึงคนวันพฤหัสบดีครับเรื่องงานดี happy ลงตัวสมหวังคิดโปรเจกต์อะไรไว้ก็จะประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่ามีข่าวดีนะใครที่ทำเรื่องของการกู้เงินยืมเงินโยกย้ายที่อยู่บ้านใหม่นะครับก็ถือว่ามีข่าวดีหมดแหละฮะมันดวงมันดีในเรื่องงานแล้วก็เป็นดวงได้ทรัพย์ซื้อทรัพย์ใหม่บ้านใหม่ด้วยนะครับอสังหาที่ดินดีการเงินก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจะมีเพื่อนมีนั่นนู่นนี่ใครที่ทำงานไม่ใช่งานประจำอย่างเดียวเนี่ยอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเชียร์ให้หลายๆท่านเนี่ยทำงานเสริมด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะคนวันพฤหัสบดีนะฮะวันอื่นก็ต้องทำนะครับส่วนเรื่องความรักครับมีข่าวดีครับจะมีบุตรมีลูกนะครับใครที่แต่งงานกันมานานเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะครับคนโสดก็ดูกันไปพิจารณากันไปนะครับนะก็ใครที่มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเรื่องของสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีโอกาสเดินทางไกลด้วยนะครับวันพฤหัสเนี่ยมีโอกาสนอกจากเดินทางไกลแล้วนะครับไปไหว้พระสวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมเจอสิ่งอะไรแปลกๆเกิดเรื่องราวที่ดีเกิดพลังที่ดีนะครับก็ถือว่าภาพรวมดวง happy ดีฮะเอาละฮะมาถึงคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์งานจะได้รับการอุปถัมภ์นะครับอันนี้คือราชาโปรดเกล้าหมายถึงจะมีโอกาสดีๆมีงานใหม่ๆมีอะไรให้ทำเยอะนะครับคนวันศุกร์ไม่น่ากังวลงานประจำอาจจะมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับงานนั้นอาจจะ มันมีรายละเอียดที่เยอะขึ้นงานอาจจะหนักขึ้นนะครับแต่งานหนักขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับการเรียนรู้มาพร้อมกับความสุขประสบการณ์ที่ดีเพราะนั้นเนี่ยอาจารย์โจอยากจะให้เราได้เปิดใจนะครับได้เรียนรู้และทำอะไรใหม่ๆสำหรับคนวันศุกร์อันนี้อาจารย์โจมองว่ามันดีนะครับธุรกิจส่วนตัวดีมากการเงินก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับรายจ่ายเยอะเกิดความเครียดเกิดความไม่สบายใจนะครับความรักอันนี้ดีมากนะฮะคนโสดก็ดีคนมีคู่ก็ดีดีหมดเลยนะครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพระวังไมเกรนความเครียดปวดหัวกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะโดยรวมแล้วคนวันศุกร์เนี่ยงานเนี่ยค่อนข้างดีทุกดีทุกอย่างเลยเรื่องเดียวที่ต้องดูแลนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่อาจจะมีปัญหาทำให้งานที่ว่ามาอาจจะไม่ได้เดินไปตามเป้าหมายนักนะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคตัวหนึ่งนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณวันศุกร์เอาละฮะมาถึงคนวันเสาร์นะครับงานค่อนข้างที่จะซีเรียสเหนื่อยเครียดติดขัดมีอุปสรรคต้องแก้ต้องเจอเรื่องที่มันแบบว่าคาดไม่คิดคาดไม่ถึงคิดเอาไว้อย่างผลลัพธ์ออกมาอีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้คนวันเสาร์เกิดความเครียดเกิดความท้อแท้ใจได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมันก็จะมีทางออกมีทางแก้นะครับก็หมายความว่าคนวันเสาร์อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่เหนื่อยครั้งนี้แล้วมันดีขึ้นมันมีความสุขมันมีความสุขขึ้นทำแล้วมันก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับก็เป็นกำลังใจให้การเงินนี่ดีเห็นไหมเหนื่อยแต่เงินดีมีเงินเข้าก็สบายใจ happy กันไปนะครับการเงินก็ไม่น่ากังวลแล้วก็มีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะครับความรักก็ดีดูแลกันดีขึ้นคนโสดเนี่ยแหละเป็นช่วงที่อาจจะตัดสินใจคบหากันเลยนะคนมีคู่นะครับก็มีความสุขมากขึ้นนะฮะแล้วก็คนวันเสาร์มีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถมีเรื่องราวดีๆใครที่ขอสินเชื่อธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะครับเรื่องสุขภาพเห็นไหมไม่ค่อยดีครับมีปัญหาแล้วก็เกิดความเครียดนะครับสุขภาพของคนวันเสาร์เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับเอาละฮะครบถ้วนทั้ง7วันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันซิว่าการเสริมดวงของคนแต่ละวันและเลขนำโชคจะเป็นยังไงฮะไปชมกันต่อได้เลยนะครับเอาละฮะมาถึงเลขนำโชคนะครับของคนแต่ละวันแล้วก็การทำบุญเสริมดวงที่ไม่ควรพลาดนะครับคนวันอาทิตย์ทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้ากับคนที่เขาเดือดร้อนนะเขาเรียกว่าทำทานนะวันอาทิตย์นะฮะก็จะเสริมดวงนะครับเลขนำโชคคือเลข2789ครับ2789ครับนี่คือวันอาทิตย์นะฮะต่อไปครับคือคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ทำบุญด้วยการปล่อยปลาทำบุญโรงพยาบาลนะครับเลขนำโชคคือเลข4907ฮะ49075ครับนะต่อไปครับคือคนที่เกิดวัน อังคารนะฮะ72389คือเลขนำโชคนะครับทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับคนวันอังคารนะครับต่อไปครับคนวันพุธกลางวันครับทำบุญกับศาสนาเลยนะครับ ถวายสังฆทานทำบุญเกี่ยวกับซื้อเรื่องของอัฐบริขารนะครับถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับเลขนำโชคคือ37894ครับ37894นะครับนี่คือคนวันพุธกลางวันนะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับบุญด้วยการถวายหลอดไฟถวายเทียนนะครับถวายแสงสว่างนะครับวันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีครับทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับทำบุญกับเด็กทำบุญกับผู้หญิงนะครับเลขนำโชคคือ 178924 ครับ 178924 นะครับนี่คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะฮะต่อไปครับคือคนวันศุกร์ครับคนวันศุกร์ทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือนะครับปล่อยปลาเลขนำโชคคือ 58943 ครับ 58943 นะครับและต่อไปคือคนวันเสาร์ครับคนวันเสาร์ทำบุญด้วยการถวายอัฐบริขารหลอดไฟให้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็ทำบุญด้วยการถวายสังฆทานนะครับเลขนำโชคคือ 13897 นะครับนี่คือคนที่เกิดวันเสาร์ครับเอาละฮะก็ครบถ้วนนะครับทั้งการพยากรณ์ดวงทั้ง 8 วันนะครับรวมถึงเลขนำโชคแล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะครับก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจเป็นแผนที่ให้กับท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังตรงนี้ครับให้มีดวงที่ดีรู้จังหวะชีวิตครับอย่างที่บอกครับว่ารู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครับวันนี้อาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยต้องลากันไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมฝากกดตามกด subscribe กดแชร์นะครับไม่ว่าจะทำเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับลาไปแล้วนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย